สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่ ผมมาเข้าป่าอีกแล้วนะ มาดูเห็ดครับ ทางเดะทางเดะ ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับนี่เลย เมื่อวานได้หน่อยหนึ่ง วันนี้ก็เลย มาไล่ดูอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งเขา ไม่มีนะครับไม่ขึ้น เมื่อวานมันหลอกนะหลอกให้ เมื่อวานหลอกให้ดีใจเล่น ได้มาหน่อยได้ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ยุงก็เยอะ โอเคครับเดี๋ยว จะไปไล่ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนครับ นี่ครับตอนนี้ ผมมาเจอ น่าจะเป็น น่าจะเป็นกับดักครับเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยรอยรอยต่อครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับรอยต่อนะ เห็นไหมครับรอยต่อเนี่ย รอยล็อกไม้นะเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่แล้วก็เป็นหลุมนะ นี่อันนี้ อันนี้เป็นรอยตัดนะครับเนี่ยเสมอเลยไหมครับหัวท้ายหัวเสมอเลยเห็นไหม น่าจะเป็น กับดักครับ น่าจะเป็นกับดักเราต้องเดินระวังระวังนะครับ อันตรายนะครับกับดัก เคยมีพี่ผมนะครับที่มันเดินหาเห็ด มาเหยียบกับดักนะ ลอยนะครับ อันตรายนะครับเนี่ย เห็ดเราก็ไม่เจอนะ น่าจะยังไม่ขึ้นฮะ เมื่อวานตอนเย็นผมไปได้มาหน่อยหนึ่งนะ นึกว่าจะออกนึกว่าจะออกพร้อมๆกันก็เลยมาดูอีกที่หนึ่ง แต่ไม่มีนะครับไม่เจอ ดูที่เก่ามาสองสามที่ยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวจะไปไล่ดูที่ใหม่ก่อน ตรงนี้ไม่ขึ้นที่อื่นอาจจะขึ้นครับเดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อย ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ได้มีแรง เดินหาเห็ด เดินถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไปทางไหนต่อครับเนี่ย ไปทางไหนดีครับท่านผู้ชม ทางนู้นป่ะ หรือว่าจะไปทางนี้ ทางนี้ก็โอ้โหไม่ไหวครับรกน่าดูเลย รกเกิน รกเกิน เมื่อตอนเด็กๆนะแถวๆนี้ผมมาหาเห็ดเยอะนะแถวเนี้ย ตอนผมเด็กๆอ่ะ ตอนนี้ เฮ้ยอะไรขาวๆนั่นน่ะ ลองไปดูกัน ใบไม้ครับ เห็นไหมครับนะขาวๆนะ ตกใจหมดนึกว่านึกว่าใจเอกเขาแล้ว ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ หลอกให้เราดีใจ เห็ดอะมันน่าจะยัง น่าจะยังแบบไม่โผล่จากดินครับ น่าจะอยู่ยังอยู่ใต้ดินอยู่ ที่เก่าผมไม่ได้แทงมันครับผมไม่ได้แทะดู ผมอยากจะไปยุ่งกับมันนะ รอให้มันออกมาทีเดียวเลย ถ้าเป็นบางคนก็อาจจะแซะนะ อาจจะแซะดูใต้ดินว่าเออมันโผล่หรือยังมันขนาดไหนแล้วมัน เติบโตขนาดไหนแล้ว ผมไม่อยากจะแซะมัน ไม่อยากจะไปรบกวนมัน ให้มันอยู่ของมันแบบสงบสงบ ตอนนี้ก็เดินก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า มันมีกับดักของนายพรานอยู่นะครับ ป่าแถวนี้มันสมสมบูรณ์นะฮะ มีหมูป่ามีเก้งมีกวางมี มีสัตว์เยอะนะครับ พอมีสัตว์เยอะปุ๊บก็จะมีนายพรานมาละ ทีนี้เราเดินเราก็ต้องระวังระวังละ มันจะเป็น มันเป็นสลิงครับสลิง ไม่สลิงก็จานห้าวอ่ะสองอย่างอ่ะ แต่ดูแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นสลิงนะเพราะมัน เป็นที่เหยียบ โอ้ที่เห็ดหน้าขึ้นหน้าดูเลยครับ มีจอมปลวกด้วยนะ หืม นี่ถ้ามีเห็ดนะ ดูนะครับบรรยากาศโอ้โห น่ามีเห็ด โอเคครับเดี๋ยว ผมจะ หยุดถ่ายก่อนนะครับ เพราะว่าอันตรายครับตรงนี้ ที่เดินมาเจอกับดักเลย เดี๋ยวผมต้อง ระมัดระวังตัวนะฮะ อันตราย เดินไปคุยไปไทยไปเดี๋ยวจะไปเหยียบ กับดักเขาเอานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะถ่ายให้ดูอีกทีครับถ้าเจอ หรือไม่เจอยังไงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาเจอ ผักหวาน นี่ครับต้นผักหวานนี่นี่ นี่ครับต้นผักหวาน แต่หน้านี้ไม่มียอดครับต้องรอหน้าแล้งครับถึงจะมียอด เพราะหน้านี้ไม่ใช่หน้าของอะไรครับ หน้าแล้งถึงจะมียอดครับนี่ ตรงนี้เป็นดงเลยครับหนึ่งต้น นี่ครับนี่ก็ใช่เห็นไหมครับนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นี่สองต้นคู่ครับผักหวาน อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับนี่ นี่ ตอนนี้เราก็เดินข้ามฝั่งมานะครับ ที่ผมอยู่เขาลูกนู้นนะ ผมอยู่เขาลูกนู้นจะเป็นป่าไม้ลวกนะครับแล้วผมข้ามมาเขาลูกนี้ก็จะเป็นป่าเต็งหลัง พอมาถึงป่าเต็งหลังปุ๊บนี่ผักหวานเห็นไหมครับ นี่สองต้น ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ แล้วก็นู่นอีกต้นนะครับสามต้น โอเคครับ เดี๋ยว ไปดูข้างล่างนะครับที่เก่าเห็ด ที่เก่าที่ผมมาขุดรอบที่แล้วผมไปดูก่อนว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า <coughs> นี่เดินเดินมาประมาณสัก สามชั่วโมงแล้ว ไม่ได้อะไรเลย ยุงก็กัด นี่ครับก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ยอมยอมให้ยุงกัดครับยอมเหนื่อยครับเพื่อท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ ผมเจออะไรก็ไม่รู้ นี่ครับผมเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันมันมัน เหมือนที่เห็ดเลย ใช่ป่ะมิว เนี่ยมันรอยขุดเห็ดเลยเห็นไหมครับ เจอหอยด้วย หอยอะไรครับเนี่ย กินได้ป่ะ เออทำน้ำแตกใส่มืออีก นี่ครับหอยกินได้ไหมครับ นี่น่าจะเป็นที่เห็ดนะเนี่ย เนี่ยมันมีรอยขุดเห็นไหมครับเนี่ย มันมีหอยด้วย อะไรแดงๆก็ไม่รู้ครับ นี่ครับไปต่อแล้ว ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินกลับมา จะถึงรถแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่เจอเห็ดนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะดูแบบคลิปที่ได้เห็ดเยอะๆก็ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมลงไว้เยอะนะครับ เมื่อรอบที่แล้วคลิปที่ได้เห็ดเยอะๆผมลงไว้หลายคลิปนะครับ ไปไล่ดูย้อนหลังได้นะครับ ในช่องผมเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ น่าจะยังไม่ขึ้น เจอนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ถึงรถแล้วนี่นะครับรถละ นี่ โอเคนะครับ